โอเค
ทำหน้าดีๆหน่อย
ทำหน้าดีๆธันวาจะตำส้มตำครับ
ตับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ได้ตำอย่างนั้นนะอันนี้เอาช้อนคนเอา ธันวาใช้ครกไม่ได้หรอ ใช้ได้เหรอ
ที่เรา
เอาใช้ได้อ่ะเดี๋ยวน่ารักน่ารัก
อัดเลยเล็กมาเลย
ไหนสากอะ
ตอนนี้
สากหน่อยอยู่ไหนวะมันมีอยู่มั้งหันอะ หยิบมา
มันไม่มีหรอกสากหน่อยมันก็มีแต่สากแหละเลย
เสียงเหมือนโทรศัพท์
ต้ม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 
นี่เครื่องตำส้มตำธันวาครับ
ผมมันนะครับ
ธันวาจะตำส้มตำครับ
มาตาตาต้มต้มต้มเป็ดเป็ด
ไม่ใส่พริกครับอันนี้ ไม่ใส่พริกนะ โอเค เพราะว่าธันวากินเองตำเองกินเองนะ เดี๋ยวอาจจะตักให้นะไม่ต้องธันวาไม่ต้องตักเองรอตำอย่างเดียวโอเค โอเคนะ
ไม่ใส่กระเทียมเหรอ
น้ำตาลก่อนนะ ปึ๊บ เอาน้ำปลาลงไป เอาเยอะไหม
เอาเดือไม่เอาเดือ
ไม่เอาเยอะ
นิดเดียว
เอานิดนึง
ตึงตึง ตึง
โอเค
ตำตึงตึงตำ
เอาธันวามะนาว
บีบไทย
ใส่เป็นอันนี้เลยเนาะเปรี้ยวไหมไม่เปรี้ยวหรอกเนาะ โอเค เอานี่ใส่
ครับ
โอ้เทกระหาด
ไม่เค็ม
ไม่เค็ม <laughs> คนก่อนดิ เอาตำ
ยังไม่ทันได้ชิมเลย
โอเค
ชิมก่อนอร่อยหรือยังครับ
ไม่ไร ไม่ไร
เดี๋ยวอาชิมก่อน เหลือปลาร้า ขาดปลาร้า เอาช้อนมาวางเอาช้อนมาเอาช้อนมาตัก มาใกล้ๆมาใกล้ตรงนี้ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจีเค็มครับโอเค เอาตาม โอ้เอาช้อนคนด้วยเหรอ โคเลด้วยเอาช้อนไปโคเลอย่างเงี้ย
แดงไหม
ฮะ
แดง
โอเคยังอ่ะอร่อยหรือยังอ่ะ ชิมยัง อ่ะชิม เดี๋ยวตัก ธันวาตำเองกินเองครับ คอยดูนะว่าจะอร่อยไหม เอา อ้ำเข้าไปที่หมดดีดิ
อะไร
ฮะ
อะไร
เป็นไง เอาเสียแล้วตุ้ยเอา ขาดอะไร
ผมสอ
ขาดอะไรครับ โอ้โห ส้มตำน่ากินมากเลย ไหนอาชิมก่อน
มันเปรี้ยวนะเปรี้ยวนะ มันเปรี้ยวแล้วต้องใส่น้ำตาล
ไม่เปรี้ยวหรอ อร่อยแล้วนะ อร่อยแล้วนะ ไม่อร่อยตรงไหน
น้ำตาลนิดนึง
ไม่ต้องแล้ว มันอร่อยแล้ว ใช่ไหม อยากปรุงเฉยๆมันอร่อยแล้ว ตักใส่ถ้วยแล้ว พอละ
มะนาว
มาใกล้ๆครับ โอเคครับ ว้าว ส้มตำธันวาอร่อยมากเลย ตักหมดหรือยัง
ได้แล้ว
อร่อยแล้ว แต่มันอยากปรุงเองนี่ อือหือ
หวานเลย
อือหือ
มันมีน้ำแนวมีน้ำ